ครับพี่กราบสวัสดีครับพี่วันนี้ก็พบกับผมณรงค์อีกเช่นเคยนะครับ วันนี้ณรงค์มีรถของค่าย Honda นะครับห่างหายไปนานเลย Honda นะครับ ตัวนี้ชื่อเจ้า NSR 150 นะครับหรือว่าเรียกกันก็คือ RW นะครับพี่ ตัวนี้ก็จะเป็นไฟตาเพชรหรือว่าไฟที่เขาเรียกกันก็คือตาเหี่ยวอะไรประมาณนั้นเนาะ ตัวนี้ก็จะมีวาล์วนะพี่ มีวาล์วปกติเลยนะพี่ แต่ตัวนี้ เป็นตัวที่หายาก อีกหนึ่งตัวนะครับ ถ้าใครว่าหาง่ายเนี่ย ผมว่าไม่จริงพี่ มันมีอยู่จริงทั่วประเทศไทยแล้วเนี่ยมันอาจจะมี แต่ว่าบางจังหวัด ก็แทบจะไม่มีตัวนี้เลยนะครับ พี่ต้องบอกงี้ ตัวนี้ตัวพิเศษของมันคือยังไง ตัวนี้ตัวพิเศษของมันคือยังไงคือหนึ่งรถคันนี้จะเป็นปี 2000 ตรงรุ่นนะครับ ตัวนี้เนาะจะเป็นปี 2000 ตรงรุ่นจะเป็นล้อส้มนะครับพี่ล้อส้มนะครับ ตัวนี้เนาะจะมีสีเขียว สีส้ม สีดำสีขาวอยู่ในตัวนะครับคันนี้นะครับ แล้วก็ส่วนคันนี้นะครับพี่ๆ คือ ความเดิมของมันเนี่ยเดิมที่สุดเลยตั้งแต่ผมเคยได้สัมผัสมานะครับสำหรับรถรุ่นนี้นะครับพี่ เดี๋ยวผมจะยกตัวอย่างเลยนะครับพี่ เดิมยังไงนะพี่เดิมยังไงเดี๋ยวต้องชี้แจงก่อนว่าเดิมยังไง ไม่ว่าจะเป็นสีล้อหน้านะครับ สีกระบอกโช้ค ไม่ว่าจะเป็น ปั๊มเบรกจานเบรก ทุกสิ่งทุกอย่างไม่ว่าจะเป็นโครงเป็นเครื่อง เป็นอาร์มเป็นพักเท้าเป็นท่อ นี่คือเดิมโรงงานเขาเลยนะพี่เดิมโรงงานเลย ผมไม่ได้ไปแตะต้องอะไรเขาเลย แต่ที่ผมได้มาเนี่ยก็คือรถสีมันซีด ผมก็เลย ได้ทำการทำสีใหม่ ให้ตรงกับเล่มเลย ตรงกับรุ่นเขาเลยนะครับพี่ แต่ ตัวนี้ใช้งานได้ครบเลยนะพี่ ตัวนี้จะใช้งานได้ครบเลย อ่ะค่อยๆเดินเข้ามาเดี๋ยวผมจะให้ดูนะครับพี่ค่อยๆเดินเดินเข้ามา เดินเข้ามาเลยนะครับพี่ นี่พี่ เลขคอนะครับพี่เลขคอเป็นเลขคอเดิมนะครับ โลโก้ สติกเกอร์ของเขาอยู่ครบนะพี่ สีวาวเลยแหละ ตัวนี้นะครับพี่ สีโครงเดิมสติกเกอร์อยู่ครบนะครับ มาดูใกล้ๆครับ มาดูความเดิมของเขานะพี่ มาดูความเดิมนะความเดิมเลยสีเดิม อาร์มเดิมโช้คเดิมนะพี่ พี่มาดูลูกล้อ มาดูตรงนี้ซูมเข้ามา เห็นไหมพี่ ยังมี mark ของเขาอยู่เลยนะครับพี่ ยังมี mark สีเขียวของเขาอยู่เลย สีน้ำเงินสีอะไรตามโรงงานนะพี่ ดูน็อตนะแทบจะไม่มีบิ่นเลยนะพี่ ดูน็อตดูอะไร แทบจะไม่มีบิ่นเลยพี่ดู พวกน็อตพวกอะไร นี่คือเดิมของเขาเลยนะครับพี่ มาดูด้านนี้กัน นี่นะพี่มาดูครับ ยางรองทรงรองโซ่ของเขาอยู่เดิมปกติเลยนะครับพี่ ดูหางปงหางปลาคมกริบนะครับ คมจริงๆ ไม่ใช่บาดคอนะพี่ คมก็คือน็อตมันคม น็อตเดิมเห็นไหมพี่ โลโก้ของเขาเห็นไหมพี่ เห็นไหมโลโก้คอคือ นี่คืออยู่ครบเลยนะครับพี่ แล้วรถคันนี้วิ่งตามจริงนะ ต้องบอกงี้ รถคันนี้วิ่งตามจริงมาดูเรือนไมล์ รถวิ่งแค่ 28,896 กิโลนะครับพี่ รถวิ่งน้อยนะครับ แล้วก็ส่วนคันนี้เครื่องดีมากนะพี่ เครื่องดี เครื่องเดิม วาล์วทำงานปกติ ที่ไม่เดิมคือยางหน้านะครับพี่ที่ไม่เดิม 2 ชุดสีแท้ติดรถเลย มีแตกมีอะไรบ้างแต่ผมก็เชื่อมทำสีให้เป็นที่เรียบร้อย ผมก็ได้ทำสีใหม่แค่นั้นเองครับพี่ 2 อย่างที่ไม่เดิมก็คือ 1 ผมทำสีไปแล้ว 1 ไม่เดิมละไม่เดิมโรงงานละ 2 ยางผมเปลี่ยนไปแล้ว IRC ตรงนี้ไม่เดิมละนะครับพี่ แล้วส่วนไฟหน้าผมแจ้งก่อนนะ ส่วนไฟหน้าเนี่ยผมเปลี่ยนให้ใหม่ ไม่ใช่ไฟหน้าแท้เดิมโรงงานไม่ใช่ จริง ๆ ไฟหน้าเป็นไฟหน้าแท้เดิมโรงงาน แต่ว่าอาจจะมีรอยร้าวรอยอะไรบ้าง อาจจะมีแบบคราบแบบแตกลายงาบ้าง ผมก็เปลี่ยนดีกว่าให้มันดูใสดีกว่า แล้วก็หลอดไฟนะพี่ หลอดไฟ2หลอดเนี่ย ผมซื้อมามูลค่าเกือบ500นะพี่ เกือบ500เลย ตกอยู่ประมาณ400กว่าบาทหรือว่าข้างละ200เนี่ย คือเวลาเราติดเครื่องเนี่ย มันจะกระพริบปั๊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 บแต่เวลาเราขี่เนี่ยมันจะสว่างมากเลยพี่แต่เวลาเราเดินเบาหรือว่ารถเราจอดมันจะกระพริบไปในตัวมันสวยนะครับพี่ กระจกเดิมของเขานะพี่ กระจกเดิมติดรถมา ชิวหน้าแท้ติดรถมาเลยนะครับพี่ ประมาณนี้กุญแจ1ดอก ใช้ได้ทั้งคอ ใช้ได้ทั้งถัง ใช้ได้ทั้งเบาะนะครับพี่ และคันนี้รถสตาร์ทง่ายมาก รถสตาร์ทง่าย สตาร์ทดีนะครับพี่ มาดูตรงประกับเขา เห็นไหมพี่ประกงประกับยังมีรอยสติกเกอร์เดิมอยู่นะครับพี่แผงโครงแผงคอน็อตเนิร์ด โอเคของเขาเลยนะครับพี่ มอเตอร์วาล์วใช้งานได้ปกติหม้อนงหม้อน้ำเป็นหม้อน้ำเดิมนะครับท่อเทอร์ของเดิมรถคันนี้นะพี่ มีเล่ม บัตรประชาชนเจ้าของใบมอบอำนาจใบโอนขนส่งแผ่นป้ายทะเบียนมีภาษีมีภาษีเต็มนะครับพี่เป็นป้ายสุโขทัยนะครับรถคันนี้เป็นรถสุโขทัยนะครับพี่ครับพี่เดี๋ยวผมจะลอง ครับพี่เดี๋ยวผมจะลองสตาร์ทเครื่องให้พี่ๆฟังนะครับสตาร์ทง่ายมากนะพี่สตาร์ทง่ายแล้วก็ รถเครื่องดีมากอะพี่คันนี้นะ อ่ะมา ได้ยินเสียงเครื่องกันหรือเปล่าต้องพูดอย่างนี้ พี่ได้ยินเสียงท่อเสียงเครื่องกันไหมคือมันเงียบมากครับพี่คันนี้เงียบมากพี่มาดูตรงวาล์ว พี่ซูมไปดูตรงนี้กันนะ เดี๋ยวผมจะลองเบิ้ลนะพี่เดี๋ยววาล์วจะทำงานเลยนะครับ นี่แหละครับพี่ แล้วก็อย่างเครื่องนี้ดีมากคันนี้ดีมาก มาดูไฟหน้าที่ผมบอกเห็นไหมพี่ ไฟหน้านะครับพี่ไฟหน้าเนี่ยจะเป็นไฟนีออนเลย จะเป็นไฟที่แบบแจ่มมากเลย ตอนจอด มันจะกระพริบปั๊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 บแต่เวลาเราขี่มันก็จะแบบแดงค้างนะพี่เห็นไหมพี่ มันก็จะไม่กระพริบ โคตรสวยอะพี่ แต่ดังนะครับพี่เดี๋ยวผมจะปิดไฟก่อนนะครับ ดูไฟเลี้ยวครับพี่ ไฟเลี้ยวหน้า ไปดูไฟเลี้ยวหลังกันแดงเปล่า ไฟเลี้ยวหลัง แดงปกติ เพราะว่าไฟจะไม่แดงนะพี่เพราะผมปิดไฟหน้าไว้อยู่ เพื่อจะเอาหม้อแบตเนี่ยมาดึงเล่นไฟเลี้ยวกันก่อน เห็นไหมพี่ ใช้งานได้ปกติเดี๋ยวผมปิดไฟเลี้ยว มาดูไฟหน้าไฟหน้าแดงปกตินะครับพี่ ไฟท้ายแดงปกติมาดูกัน รถโคตรนิ่มเลยพี่รถโคตรดีอะ ไฟ stop เบรกใช้งานได้ไหมเดี๋ยวดูให้นะครับพี่ ไฟ stop เบรกใช้งานได้ปกติเลยนะครับพี่ ประมาณนี้เลย แล้วรถคันนี้นะครับพี่ รถคันนี้ศูนย์คอตรงนะครับพี่รถคันนี้เนี่ยซื้อมาจากผมไม่ได้ซื้อมาจากเจ้าตัวรถโดยตรงนะพี่ผมจะบอกงี้ คือคันนี้ มีพี่อีกหนึ่งคนนะที่เขาเป็น FC ผมเนี่ย เขาได้ซื้อรถคันนี้มาก่อนหน้าผมแล้วเป็นจากเจ้าของเดิมเขามาแต่เขาเน้นจอดเนาะ แล้วพี่เขาว่าทำงานเกี่ยวกับร้านอาหาร ทำกับข้าวอะไรเงี้ยแล้วพี่เขาได้ไปซื้อคันนี้มา แล้วเขาได้มาปุ๊บเขาก็มาจอดไม่มีเวลาขี่เหมือนกัน แล้วทีนี้เขาก็โทรมาหาผมว่าผมรับซื้อไหมนะครับพี่ผมรับซื้อไหมผมก็บอกผมรับซื้อ รถคันนี้ ตกลงราคาคันนี้รู้สึกว่าจะตกลงอยู่ราคาผมไม่แน่ใจว่า 28,000 หรือว่า 29,000 ที่ผมซื้อมานะ ครับพี่ไม่แน่ใจว่า 28,000 หรือว่า 29,000 ที่ผมซื้อมาถ้าผมจำไม่ผิดนะ แต่ ผมมาทำชุดสีนะครับพี่ผมมาทำชุดสีให้ แล้วก็มาต่อทะเบียนให้นะครับฟังราคานะพี่คันนี้ผมขายอยู่ที่ 35,000 บาทนะครับเล่มเอกสารพร้อมชุดโอนทะเบียนเต็มนะครับพี่ แล้วรถคันนี้หายากนะแม็กส้มเนี่ยแม็กส้มพี่ฟังนะมันเป็น RW ก็จริง1แม็กส้ม2ลายตรงรุ่น หาแทบไม่ได้นะตัวนี้หายากนะ หายากเลยแล้วดูแลง่ายนะพี่หายากดูแลง่ายใจผมนะอยากเก็บไว้นะแต่ผมไม่มีเงินถ้าผมมีเงินเหลือๆนะมีเงินติดบัญชีนอนบัญชีนะผมจะเก็บไว้เลยพี่เพราะว่าหนึ่งโหแม่งโคตรดีอะพี่บอกตรงเลยขนาดผมยังอยากเก็บไว้เลยแต่ งบ ด้วยที่เราใช้จ่ายทุกวันมันไม่พอเนาะเราก็ต้องแบบ ถึงแม้ว่ามันจะดีเราก็ต้องยอมปล่อยพี่สตาร์ทมือได้ด้วยนะเดี๋ยวเขาดูนะ โคตรง่ายอะพี่เครื่องโคตรดีอะคันนี้ นิ่งกิ๊บพี่คิดดูดิ ได้ยินเสียงท่อได้ยินเสียงอะไรกันเปล่า เดี๋ยวเบิ้ลให้ดู ไล่ควันมันหน่อย รถดี บอกได้เลยพี่คันนี้รถดี เอาแบบนี้ครับพี่คือรถมันดีคือรถมันเงียบ ต้องบอกงี้นะรถดีรถเงียบ มันดีจริงๆพี่แต่ เสื้อสูบเดิมเครื่องเดิมคาบูเดิมมอเตอร์วาล์วเดิม แต่มันผ่านการใช้งานมาแล้วประมาณ20 ปีเกือบ30 ปีแล้วนะครับพี่มันผ่านการใช้งานมาแล้ว มันอาจจะมีดังบ้างเวลาเราขับขี่นะพี่อาจจะมีดังบ้างตามอายุการใช้งานของเขาแต่โดยรวมเราความร้อนใช้งานได้ทุกอย่างใช้งานได้หมดนะครับพี่สำหรับคันนี้นะ ถ้าใครได้ไปก็ขอให้ดูแล ดีๆหน่อยนะครับพี่ขอให้ดูแลมันดีๆหน่อยเนาะเพราะว่าหนึ่งมันหายาก มันไม่ค่อยจะมีแล้ว มันหายากมันไม่ค่อยจะมี แล้วก็อีกอย่างหนึ่งนะครับพี่ๆที่ผมทำชุดสีไปให้เนี่ย สวยไหมพี่ว่ามันสวยไหมแต่ผมก็ว่า มันก็สวยนะแต่ว่าผมอาจจะไปเทียบกับรุ่นโตๆเขาไม่ได้เพราะผมยังเด็กอยู่ผมยังหัดทำรถหัดทำสีหัดทำอะไรกันอยู่นะครับพี่แต่ก็จะพยายามพัฒนาฝีมือไปเรื่อยๆนะครับพี่วันนี้มันอาจจะไม่ดีเต็มร้อย เรายังมีวันพรุ่งนี้เรายังมีวันต่อๆไปที่เราต้องได้ทำกันอีกนะครับพี่ๆงั้นณรงค์ขอจบคลิปเพียงเท่านี้นะครับพี่สำหรับวันนี้เนาะและรถคันนี้นะครับพี่มีบริการเก็บเงินปลายทาง มีบริการเก็บเงินปลายทางณรงค์นะพี่ณรงค์อยู่จังหวัดสุโขทัยอำเภอศรีสำโรงนะครับ เห็นหน้าเห็นตากันอยู่แล้วนะพี่ไม่ต้องกลัวโกง หรือว่าไม่ต้องกลัวแบบโอนเงินไปแล้วจะได้รถหรือเปล่า เนี่ยหน้าผมอ่ะมันอยู่ ในช่องผมอยู่แล้วพี่ผมอยู่อำเภอศรีสำโรงจังหวัดสุโขทัยเนี่ย ถ้าพี่มาในอำเภอศรีสำโรงเนี่ยเอาหน้าผมอ่ะให้ร้านค้าดูหรือว่าให้ใครดูก็ได้พี่ถ้ากลัวโกงนะเขาต้องรู้จักผมเนาะเพราะผมเป็นคนจังหวัดสุโขทัยอำเภอศรีสำโรงนะพี่ไม่ต้องกลัวเนาะตรงนี้เนาะแล้วก็อีกอย่างหนึ่ง ผมขายรถตามสภาพนะพี่ๆขายรถตามสภาพรถมันเป็นรถมือสองมือสามมือสี่ ประมาณนี้นะพี่มันขายต่อๆกันมาหลายมือแล้วณปัจจุบันตอนนี้มันโอเคมันสมบูรณ์ดีนะครับพี่แต่ถ้าใครได้ไปก็เอาไปดูแลกันต่อ เอาไปแต่งเอาไปเติมกันต่อนะครับพี่อาจอยู่กับผมอาจจะไม่ 100% หรอกเพราะว่าผมก็ไม่ได้เก่งมากนะครับพี่อาจจะดูแลได้เท่านี้นะครับพี่ถ้าพี่ๆท่านใดสนใจก็โทรเบอร์ 0942819919 นะครับณรงค์ขายรถ NSR คันนี้ 35,000 บาทผมจะลองขับลองขี่ให้ดูนะว่ารถมันขี่ได้ปกติเลยนะ อย่างดีอ่ะพี่ รถคันนี้ดีมากเลยอ่ะ รถโอเคอ่ะพี่คันนี้รถโอเคเลยหนึ่งเครื่องโอเค สอง เดิมๆเลยพี่เดิมๆแห้งๆจ๋าๆเลยแต่มีชุดสีที่ผมทำไปใหม่แค่นั้นเองครับพี่ อ่ะท่านใดสนใจก็ติดต่อมาได้ครับ